สวัสดีครับ นี่อยู่ตลาดไทนะครับ ให้ดู บ้านเราก็มีเศรษฐีเหมือนกันนะ อันนี้คือ เมื่อก่อนจะเป็นตลาด แฉะๆใช่ไหมครับ ตอนนี้ดูดิ ห้องแอร์แล้วก็ สะอาดสะอาดสะอ้านเลย ร้านขายหมู ขายไก่ ขายปลา ของ แช่แข็ง ครับ ก็ มาซื้อทุก สิ้นเดือนนะครับ กับกลางเดือน ค่าแรงออกก็มาซื้อนะครับ เมื่อก่อนผมก็วิ่งแท็กซี่อยู่ในตลาดไทนี่แหละ 5 ปี แล้วก็ไปทำรปภ.นะครับ 2 ปี ก็ ก่อนหน้านู้นก็ แล้วก็มีขับไอ้รถ ขับแก๊ปลาลามูฟนะครับ บรรยากาศตอนนี้ตี 3 กว่านะครับ ก็ผมมาซื้อทีหนึ่งก็อยู่ได้เป็น2 อาทิตย์เลยนะครับ อยู่ ซื้อข้าวซื้อกับนะครับ บ้านเราเดี๋ยวนี้ก็ เศรษฐีตลาดไทนะครับ เป็นเจ้าของตลาดไทนะครับ เมื่อก่อนมา <coughs> ซื้อของไปขายนะครับ เมื่อก่อนผมขายอยู่มหาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ก็มาซื้อของที่ตลาดไทนะครับ อยู่ใกล้กันแค่ นิดเดียวนะครับ ถนนกั้น เพียงแต่ว่ามันต้องไปวนยูเทิร์นอ้อมไกลหน่อย เมื่อก่อนผมขายอาหารญี่ปุ่นนะ ขายดีมากนะเมื่อก่อน แต่ผมไปเสียตรง เสียอยู่3เรื่องนะครับ มีแต่เรื่องแบบว่าเน้นๆทั้งนั้นนะครับ เรื่อง เงิน เรื่องผู้หญิง แล้วก็เรื่อง เหล้ายาปลาปิ้งนะครับ ก็ เรียกว่า เละไม่มีชิ้นดีนะครับ เละไม่มีชิ้นดีนะครับ ยังดีที่แฟนผมเขา ไม่ทอดทิ้งนะครับ นะครับ แล้วก็ทิ้งผมไม่ได้ครับ ผมเป็นคนแบบว่า ทิ้งผมก็ตามหาเจอ ผมก็ไปง้อเขานะครับ ผม ก็ไม่มีที่ไปนะครับ ไม่มีที่ไปก็ต้องอาศัยแฟน ก็ได้มาอยู่ด้วยกันจนป่านนี้ก็30 กว่าปีแล้ว ครับ 30 กว่าปีแล้ว ตอนนั้นก็ ผมก็นึกว่า จินตหรานะครับ ตอนนี้โอ้โห ไม่รู้จะเปรียบกับดาราคนไหนแล้วตอนนี้ อายุ มาแล้วพูดถึงก็มาแล้วน่าจะได้อยู่อีกนาน นั่นแหละ ตัวเล็กๆนั่นแหละเดินเดินไปนั่นแหละนั่นแหละ เตี้ย หารถไม่เจอ ข้ามถนนก่อนนะครับเดี๋ยวมอไซค์ตลาดไทเอาไปรับประทาน ก็คลิปนี้เอาไว้สั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวอีเตี้ยด่านะครับผม มอไซค์บานเบอะ เป็นระเบียบ ครับ อีเตี้ยผมอีเตี้ย <laughs> เลี้ยงผมมา10 ปีผมตกงานอยู่10 ปีนะ ตอนนี้มันเอาคืนนะครับ